สวัสดีค่ะ นางไหมพยิปซีในค่ำคืนนี้เขาอยากจะบอกอะไรคุณ I regret lying to you. ฉันเสียใจที่ฉันโกหกคุณ I want to be more than friend. ฉันอยากเป็นมากกว่าเพื่อนนะ ฉันอยากเป็นคนที่รักกัน I look for you every day. ฉันมองหาคุณในทุกๆที่ ฉันคิดถึงคุณตลอด Just being near you is intoxicating. เวลาฉันได้อยู่ใกล้กับคุณนะ ฉันรู้สึกกระชุ่มกระชวยมี เวลาไม่รู้อะถึงเข้าไปส่องคุณหรือได้เจอคุณน่ะ มันรู้สึกดีอะ I know I was distant from your pain นะ ฉันก็รู้สึกถึงความ แบบฉันรู้อะฉันรู้ว่าคุณรู้สึกยังไง แล้วเรารู้สึกถึงกันยังไงนะ ฉันรู้ฉันเข้าใจ I love you. ถึงยังไงฉันก็รักคุณนะ ฉันก็รักคุณ I bury myself in work to get you <laughs> to get you <laughs> to forget โอ้ย to forget you. I bury myself in work to forget you ก็คือแบบฉันทำงานหนักมากอะเพื่อที่จะไม่ได้คิดเรื่องของคุณน่ะ I remember every detail of that day. ฉันจดจำคุณได้ในทุกๆวัน ฉันจดจำคุณ We need to let it all to go. เราต่างก็รู้ว่าต้องปล่อยกันไป เพราะว่ามันถึงเวลามันก็ต้องปล่อยกันไป เพราะว่ามันยัง take action อะไรไม่ได้ I hide behind material things. แล้วฉันก็รู้ว่าเธอไม่ได้สนใจฉันนะ เธอทิ้งฉันไว้อยู่ข้างหลังแล้ว You don't know how hard it was to let you go. คุณไม่รู้หรอกว่าการที่จะต้องปล่อยคุณไปอ่ะ มันยากมากเลย มันยาก You were the best thing in my life. คุณเป็นคนที่ดีที่สุดเลยเท่าที่ ฉันรู้จักคนมาเยอะแต่ว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุด นี่ก็คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณในวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขนะคะแม่หมอก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแม่หมอ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไลค์แชร์นะคะ แล้วก็ Super Thanks นะคะแม่หมอขอขอบคุณมากนะคะแม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ จากนางไหมไพ่ยิปซีซีซี